สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของรายงานการประชุมค่ะ ก่อนที่จะเรียนรู้กันเรื่องของรายงานการประชุม เรามาดูความหมายของคำว่าการประชุมก่อนนะคะ การประชุมก็จะหมายถึงคณะบุคคลที่รวมกัน โดยมีการนัดพบเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือหลายเรื่อง เพื่อประโยชน์ของหน่วยงานค่ะ รายงานการประชุมนะคะ รายงานการประชุมนี้ เป็นบันทึกความคิดเห็นของผู้มาประชุม ผู้เข้าร่วมประชุม และมีมติของที่ประชุมที่ทำไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ในทุกครั้งที่มีการประชุม ผู้ที่รับผิดชอบก็คือฝ่ายเลขานุการ จะจัดทำรายงานการประชุมค่ะ การประชุมนี้จะต้องเขียนให้ชัดเจนและครอบคลุมประเด็นต่างๆให้ครบถ้วน องค์ประกอบของรายงานการประชุมนะคะ ประการแรกก็คือ ให้บอกว่าการประชุมครั้งนี้ เป็นการประชุมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ครั้งที่เท่าไหร่ เช่น ครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ใส่วันที่ของการประชุมเข้าไปนะ คือสถานที่ของการประชุมนะคะ ผู้มาประชุมมีกี่ท่านก็ใส่ไปเช่น นาย นาง นางสาวอะไร นามสกุลอะไรนะคะ ผู้ที่ไม่มาประชุม ถ้ามีเหตุผลก็ใส่ไว้ด้วย ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดนะคะ มีกี่คน เริ่มประชุมเวลาเท่าไหร่ เช่น เวลา 10.10 น.นะคะ ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะคะ ใส่ลงไปให้เรียบร้อย ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องรับรองการประชุมครั้งที่แล้วจะส่วนนี้จะมีความสอดคล้องกับการประชุมครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็เลขานุการจะบันทึกไว้ครบถ้วนถูกต้อง คนที่ประชุมในครั้งนี้ก็จะอ่านว่ามีข้ออะไรที่ผิดพลาดหรือไม่หรือเปล่า มีอะไรที่ต้องเสริมก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ต่อไประเบียบวาระที่ 3 นะคะ เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบนะคะ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเสนอพิจารณา ในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ทุกคนที่ประชุมนะคะ จะมีการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน มีการแสดงความคิดเห็นอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ จริงๆแล้วระเบียบวาระนะคะ จะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีระเบียบวาระที่ 5 และอื่นๆ จะมีหรือไม่มีก็ได้ สุดท้ายคือเลิกประชุมเวลาเท่าไหร่ก็เช่น เลิกประชุมเวลา 12.30 น.เป็นต้นนะคะ ผู้จดรายงานการประชุมก็จะเป็นเลขานุการค่ะ ครั้งที่นะคะ ครั้งที่ในการประชุมให้เราเขียนว่า อย่างสมมุติเราเป็นครั้งแรกนะคะเขียนว่า 1/2554 เป็นต้น ถ้าเวลาเปลี่ยนครั้งต่อไปก็เปลี่ยนเป็น 2/2554 นะคะ นี่นะคะ การเขียน ไม่เป็นรายปีนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนปีพศแล้วก็ค่อยจะเปลี่ยนพศตรงนี้ใหม่นะคะ เลขที่พศศักราชที่ประชุมนะคะ เป็นปีพศ ต่อไปวันเดือนปีนะคะ ของการประชุมก็เช่นเขียนว่าเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2554 ไม่ต้องใส่พศนะคะ ไม่ต้องใส่จันทร์อังคารพุธ เราให้เขียนลงวันที่แบบฉบับเต็มแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ สถานที่ประชุมให้ใส่นะ แล้วก็ชื่อห้องประชุม ชั้น ถ้ามีชั้นก็ใส่ไปอาคารอะไร โรงเรียนอะไรนะคะ ระบุลงไปให้เรียบร้อย ต่อไปผู้มาประชุมนะคะ ผู้มาประชุมใส่จำนวนผู้ที่เข้าประชุม โดยเริ่มจากประธานก่อนนะคะ เช่นข้อ 1 ชื่อนามสกุลอะไร ประธานกรรมการชื่ออะไร ถ้ามีตำแหน่งก็ใส่ไปด้วยนะคะ 2 นายภัทรพงศ์ศรีเทียนอิน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็คือ ต่อไปอาจจะเป็นกรรมการนะคะ ใส่ไปให้ครบทุกคน จบลงท้ายด้วยเลขานุการนะคะ ผู้ไม่มาประชุมนะคะ ให้ใส่ชื่อ แล้วก็บอกว่าติดเหตุผลคืออะไรนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุมมีจำนวนกี่คนก็ใส่ลงไปนะคะ ต้องระบุชื่อและตำแหน่งให้ชัดเจน แต่ถ้ามีหน่วยงานสังกัดก็ให้ใส่ไปด้วยนะคะ การเริ่มประชุมเวลาในการประชุมนะคะ ให้ใส่เป็นลักษณะนี้นะคะ 15:00 น. นะคะ ไม่ต้องเขียนว่านาฬิกานะคะ วาระที่ประชุมนะคะ วาระที่1ถึง5นะคะ ก็คือวาระที่1เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ วาระที่2รับรองรายงานการประชุม วาระที่3เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ วาระที่4เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา และวาระที่5เรื่องอื่นๆจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ การเลิกประชุมนะคะ เวลาในการเลิกประชุมก็คือคล้ายๆกับเวลาเริ่ม 16:30 น.นะคะ ตามความเป็นจริง ผู้บันทึกรายงานการประชุม ก็จะเป็นเลขานุการนะคะ แล้วก็ตามด้วยผู้ตรวจรายงานการประชุมก็คือเป็นผู้รับผิดชอบของหน่วยงานนั้นที่ดูแลเช่นท่านผู้อำนวยการเป็นต้นนะคะ การบันทึกรายงานการประชุมนะคะ อาจจะทำได้ 3 วิธีได้แก่ บันทึกรายงานแบบละเอียดทุกคำพูดของคณะกรรมการ แบบที่ 2 บันทึกอย่างย่อคำพูดที่เป็นประเด็นสำคัญของคณะกรรมการหรือผู้เข้าร่วมการประชุม และแบบที่ 3 คือบันทึกแค่เหตุผลและมติของที่ประชุมนะคะ นอกจากนี้การรับรองรายงานการประชุมอาจทำได้ 3 วิธีได้แก่ รับรองในการประชุมครั้งนั้น รับรองในการประชุมครั้งต่อไป และรับรองโดยการแจ้งเวียน คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับรายงานการประชุมนะคะ ผู้จัดประชุม ผู้ริเริ่มให้เกิดการประชุมขึ้นต้องเป็นผู้ที่กำหนดเรื่องที่ประชุม กำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขตของงาน แต่งตั้งกรรมการบันทึกผลการประชุม ผู้จัดประชุมอาจจะเป็นหน่วยงานสถาบัน สมาคมหรือชมรมก็ได้นะคะ ผู้ที่มาประชุมนะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะที่ทำงานของที่ประชุม ผู้มาประชุมจะเป็นผู้แทนหรือตำแหน่งใดในคณะที่ประชุมก็ได้ ผู้มาประชุมแทนสามารถลงมติได้หากที่ประชุมอนุญาต ผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ผู้ที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะที่ประชุมนะคะ ซึ่งจะขอเข้าร่วมประชุมด้วย เพียงเพื่อสังเกตการประชุมอาจจะแสดงความคิดเห็นได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ลงมตินะคะ องค์ประชุมจำนวนของผู้เข้าร่วมประชุมตามข้อบังคับต้องตามที่กำหนดไว้ว่าต้องมีกี่คนถึงจะต้องเข้าประชุมได้ ถ้าผู้ประชุมมาไม่ครบตามจำนวนที่ได้กำหนดไว้จะถือว่ามาไม่ครบองค์ประชุม ที่ประชุมนะคะ กรรมการทั้งหมดที่เข้าประชุมและอยู่ในห้องประชุมขณะที่การประชุมดำเนินอยู่ถือว่าเป็นที่ประชุม เรื่องที่จะประชุมหรือลงญัตตินะคะ ข้อที่จะเป็นข้อเสนอที่กำหนดให้ที่ประชุมพิจารณาค่ะ มตินะคะก็คือข้อตกลงที่ผู้ประชุมได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง มติในที่ประชุมอาจจะเป็นมติโดยเอกฉันท์ถ้าผู้มาประชุมเห็นพ้องต้องกันทุกคน หรือมีเสียงข้างมากเห็นพ้องต้องกัน ประธานนะคะก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมการประชุมให้เป็นไปตามหัวข้อ และเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมแสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอหรือมีการอภิปรายร่วมกัน รองประธานก็คือคนที่ทำหน้าที่แทนประธานเมื่อประธานไม่อยู่ กรรมการคือผู้ที่ทำหน้าที่พิจารณาเรื่องที่อยู่ในวาระการประชุม และเสนอความคิดเห็นที่มีเหตุผลได้ เลขานุการก็คือผู้จัดและอำนวยความสะดวกต่างๆในที่ประชุมนะคะ เช่นทำหน้าที่จดบันทึก ทำรายงานการประชุม เตรียมสถานที่ เตรียมเอกสาร ส่งจดหมายเชิญประชุม แต่เลขานุการไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและลงมติ ยกเว้นแต่ว่าจะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการด้วย ผู้ช่วยเลขานุการนะคะ ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ช่วยงานต่างๆของเลขานุการ ภาษาที่ใช้ในการประชุมจะต้องเป็นภาษาที่สุภาพ ถูกต้อง ใช้คำที่สุภาพเมื่อแสดงความเห็นนะคะ มารยาทในการประชุมก็คือใช้คำที่สุภาพแสดงความคิดเห็นนะคะ ต้องเข้าที่ประชุมทุกครั้ง มาก่อนเวลา ไม่พูดคุยเสียงดัง กิจกรรมรายงานการประชุมนะคะ วาระที่1ก็คือเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ วาระที่2รับรองรายงานการประชุม วาระที่3เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ วาระที่4เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา วาระที่6เรื่องอื่นๆนะคะ ถ้ามี มตินะคะ ข้อตกลงที่ผู้ประชุมให้การดำเนินงาน ผู้จัดประชุมนะคะ ริเริ่มให้จัดการประชุมกำหนดเรื่องจุดมุ่งหมายขอบเขต ผู้มาประชุมก็คือถูกแต่งตั้งให้เป็นคณะที่ประชุม ประธานนะคะ ควบคุมการประชุมให้ผู้ประชุมแสดงความคิดเห็น องค์ประชุมนะคะจำนวนผู้เข้าประชุมจะต้องถูกต้องตามข้อบังคับที่กำหนดไว้ ผู้เข้าร่วมประชุมไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นคณะที่ประชุมมาเพื่อสังเกตการประชุมเท่านั้น